วันนี้เป็นวันเสาร์นะคะ เราจะ พาไป ไหว้นมัสการหลวงพ่อทันใจ ที่วัด พระธาตุดอยคำนะคะ จากตลาดแม่เหียเนี่ยไปประมาณ 5-6 กิโลเมตรนะคะ ตอนนี้เราก็มาถึงวงเวียนช้างนะคะ ถ้าตรงไปก็จะไปราชพฤกษ์นะคะ ถ้าไปซ้ายมือก็จะไปไนท์ซาฟารีเวิลด์ทีนี้เราจะไปพระธาตุดอยคำ เราก็ไปตรง ขวามือสุดนะคะ ขวามือสุดสายโน้นนะคะ เราต้องไปตรงนั้นนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้ เรามาถึง ตีนดอยพระธาตุแล้วนะคะ เห็นพระธาตุไหมคะ สีขาวๆอยู่จุดนั้นนะขาวๆนะคะ ไม่สูงเท่าไหร่นะคะ เราจากตลาดแม่เหียมาถึงนี่ประมาณ 5 กิโลเมตรนะคะ เดี๋ยวเราจะไปต่อนะคะ เดี๋ยวเจอกันที่ วัดพระธาตุดอยคำนะคะ ตอนนี้เราก็มาถึง ทางขึ้น พระธาตุ ดอยคำแล้วนะคะ จุดนี้เราสามารถเอารถมาจอดไว้ได้นะคะ ไม่ว่ารถอะไร ที่นี่เป็นจุดขายพวกดอกไม้อะค่ะ ที่จะนำไป สักการะนะคะ มีหลายร้านเลยค่ะ แล้วจะมี รถแดงขึ้นไปนะคะ เราโดยสารขึ้นไปประมาณเกือบ2 กิโลอะค่ะ ขึ้นดอยนะคะ เดี๋ยวเราจะไป เข้าคิวนั่งต่อคิวนะคะ รถแดงนะคะ ทราบว่าคนละเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวจะไปสอบถามดู วันนี้เป็นวันเสาร์นะคะ มีคนมาสักการะ หลวงพ่อทันใจเยอะมากเลย เพราะว่าหลวงพ่อทันใจจะมีชื่อเสียงทางด้าน ขอพรนะคะ ขออะไรก็ได้ค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปถามนะคะ รถแดงนะคะ ราคาขึ้นดอยเท่าไหร่ เขาจะมีคิวออกเป็นคิวๆนะคะ ให้เรานั่งรอคนครบแล้วเขาก็จะออกนะคะ กี่นาทีคันหนึ่งอ่ะ
อ๋อประเดี๋ยวถ้าขึ้นเพิ่นก็ออกแล้วครับ
อ๋อ ถ้าคนเต็มเพิ่งก็ออกแล้วเนาะ อ๋อ ช่วงนี้คนน้อยโควิด แต่คนโควิดก็ซาแล้วเนาะ ขึ้นซาวลงซาวเนาะ
ครับรอสักครู่นะครับ
เจ้า เจ้า
เนาะได้สัก 2-3 คนเนาะ
นี่ขึ้นไปคนละ20นะคะ แล้วก็ลงมาแล้วก็คนละ20แล้วก็นั่งรอสักพักหนึ่งนะคะ ตอนนี้เราก็ นั่งรถสองแถวแดงนะคะ ขึ้นมาประมาณ 7 นาทีนะคะ ก็มาถึง พระธาตุดอยคำแล้วค่ะ ตรงนี้ค่ะ คือองค์พระธาตุที่เราเห็นที่ตัวอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นะคะ วันนี้เป็นวัน เสาร์นะคะ มีคนเยอะค่ะ ตอนนี้เชียงใหม่ก็โควิดก็ ซาลงแล้วนะคะ วันหนึ่งก็ไม่ถึง2 คนนะคะสองสามคนเองนะคะ
ได้สัญญาไว้แล้วกับหลวงพ่อพระธาตุ ขอองค์หลวงพ่อพระเจ้าทันใจจงรับไว้ด้วย แล้วก็บอกว่า
เดี๋ยวเรา จะไปนมัสการกราบไหว้
แล้วก็เอาดอกมะลิไปวางไว้ที่โต๊ะ
ท่านหลวงพ่อทันใจก่อนนะคะ
ถ้าเรามีความปรารถนาต้องการอยากจะขอใหม่ก็ขอกับท่านต่อไปได้เลย
นี่นะคะ
เมื่อท่านได้ไหว้สาบารมีองค์หลวงพ่อพระเจ้าทันใจแล้วก็อย่าปล่อยโอกาสทองให้พลาดไป เชิญท่านทั้งหลายรีบไปบูชาเหรียญหลวงพ่อพระเจ้าทันใจที่ทางวัดพระธาตุดอยคำได้สร้างขึ้นมา เมื่อท่านบูชาไปแล้วให้เอาพกติดตัวแขวนไว้กับตัว ถ้าเรามีความปรารถนาต้องการอยากจะขอใหม่ก็ขอกับท่านต่อไปได้เลย เมื่อท่านได้ไหว้สาบารมีองค์หลวงพ่อพระเจ้าทันใจแล้วก็อย่าปล่อยโอกาสทองให้พลาดไป เชิญท่านทั้งหลายรีบไปบูชาเหรียญหลวงพ่อพระเจ้าทันใจที่ทางวัดพระธาตุดอยคำได้สร้างขึ้นมา เมื่อท่านบูชาไปแล้วให้เอาพกติดตัวแขวนไว้กับตัวและขอกับเหรียญทุกวัน
ศาลนี้ด้วย
ว่าวันนี้ข้าพเจ้าค้าขายหรือทำธุรกิจอะไรขอให้ข้าพเจ้าได้เงินเท่านี้เท่านี้
ตอนนี้
ขออย่างนี้ทุกวันก็สำเร็จไปหมดได้
เรามาถึงนะคะ
เพราะฉะนั้นเมื่อท่านได้เหรียญไปแล้วก็ขอกับเหรียญได้ทุกวัน
ศาลาของท่านหลวงพ่อทันใจแล้วนะคะ โอ้โห มีคนเยอะแยะเลยนะคะ
ก็ขอเชิญท่านบูชาได้ที่ตู้วัตถุมงคลของทางวัดพระธาตุดอยคำ
นำ มะลินะคะ มากราบไหว้ท่านนะคะ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผู้ใจบุญทั้งหลายที่ได้เดินทางมาจากจังหวัดแดนไกลเพื่อมาขอพรขอบารมีได้ที่ตู้วัตถุมงคลของทางวัดพระธาตุดอยคำ
เราต้องรอคิวนะคะ กว่าจะเข้าถึงนะคะ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผู้ใจบุญทั้งหลายที่ได้เดินทางมาจากจังหวัดแดนไกลเพื่อมาขอพรขอบารมีองค์หลวงพ่อพระเจ้าทันใจ เมื่อท่านมาถึงแล้วเพียงแต่ท่านจุดธูป3 ดอกเท่านั้นเองแล้วก็ขอพรจากท่าน เพียงแต่เราเอ่ยชื่อของเราข้าพเจ้าชื่อนี้นามสกุลนี้มาขอพรหลวงพ่อพระเจ้าทันใจช่วยข้าพเจ้าเรื่องอะไรเล่าให้ท่านฟังอย่างละเอียด
เรามาถึงจุดชมวิวแล้วนะคะ
พูดจบแล้วบอกว่าขอหลวงพ่อพระเจ้าทันใจช่วยข้าพเจ้าให้สำเร็จได้โดยเร็ว
ลานชมวิว
ถ้าข้าพเจ้าสำเร็จแล้วจะมาถวายดอกมะลิ50 พวงทุกวันเราจะให้ท่านยืนดูก็บอกท่านตรงๆไปเลย
วัด
การแก้บนก็เหมือนกัน
พระธาตุดอยคำมีประวัติมาช้านานแล้วค่ะ
เมื่อเรามีดอกมะลิมาแล้วก็จุดธูป3 ดอกแล้วบอกชื่อข้าพเจ้า
เป็นพันปีแล้วนะคะ
ขอองค์หลวงพ่อพระเจ้าทันใจจงรับไปด้วยแล้วก็กล่าวว่า
มันเป็นเนินภูเขาจากตัวเมืองเชียงใหม่
แล้วก็เอาดอกมะลิไปวาง
สูงประมาณ300 เมตรอะค่ะ สวยงามมากค่ะ วันนี้มีแต่หมอกค่ะ ไม่ค่อยมีแดด เท่าไหร่นะคะ จะไม่เห็นชัดเท่าไหร่ นะคะ องค์พระพุทธรูปองค์นี้เราจะอยู่ที่ ตัวอำเภอเมืองนะคะ เราจะมองขึ้นมานะคะ จะเห็นองค์สีเหลืองๆเล็กๆนะคะ แต่นี่มาถึงนี่คือองค์ประมาณ
ประมาณ3 ดอกเท่านั้น
เป็น 50 เมตรมั้ง
แล้วก็ขอพรจากท่าน
องค์สูงประมาณ 50-60 เมตรนี่แหละ
เราชื่อของเรา
กะด้วยสายตาเปล่า
ข้าพเจ้าชื่อนี้นามสกุลนี้มาขอพรหลวงพ่อพระเจ้า
นะคะ คนที่มาสักการะ
เรื่องอะไรเล่าให้ฟังอย่าง
หลวงปู่ทันใจ หลวงพ่อทันใจนะคะ
พูดจบแล้วบอกว่าขอหลวงพ่อพระเจ้าทันใจช่วยข้าพเจ้า
นี่คือบันไดหน้าที่ทางเดินนะคะ การเดินคนที่เดินขึ้นมานะคะ จะสามารถเดินมาทางนี้ แต่โดยมากเขาไม่นิยมเดินขึ้นมา เขาจะขับรถขึ้นมา มอเตอร์ไซค์กับรถยนต์นะคะ จุดชมวิว สวยงามมากเลยค่ะ โห มองลงไปนี่เป็นเหวลึกเลย น่ากลัวจังเลย นี่นะคะ สวยงามมากและอากาศเย็นค่ะ อากาศดีมากเลย ขึ้นมาแล้วไม่อยากลงไปเลยค่ะ ที่นี่ อากาศดีค่ะ คนไม่ค่อยชอบความสูงเท่าไหร่ ข้างล่างมีแต่เหวอะค่ะ ตัวเมืองจังหวัดเชียงใหม่นะคะ จากตัวเมือง ขึ้นมาที่ พระธาตุดอยคำนี้ประมาณ 6-7 กิโลนะคะ มาด้วยรถยนต์ค่ะ มีที่จอดรถด้วยนะคะ มอเตอร์ไซค์ก็ขึ้นมาได้ค่ะ เว้นจักรยาน ถ้าไม่มีรถยนต์ก็สามารถขึ้นมาจาก ที่จอดรถมาถึงที่จอดรถนะคะ นั่งสองแถวขึ้นมานะคะ ขึ้น20ลง20นะคะ จะมาก็มาวันเสาร์อาทิตย์นะคะ หรือวันหยุดนะคะตะเลิก ค่ะ วันอื่นๆก็มาได้ถ้ามีรถส่วนตัวนะคะ สวยมากค่ะ จังหวัดเชียงใหม่
ในเมื่อเขาถ่ายแฟนถ่าย
ขอใหม่ก็ขอกับท่านต่อไปได้เลย เมื่อท่านได้ไหว้สาบารมีองค์หลวงพ่อพระเจ้าทันใจแล้ว ก็อย่าปล่อยโอกาสทองให้พลาดไป เชิญท่านทั้งหลายรีบไปบูชาเหรียญหลวงพ่อพระเจ้าทันใจที่ทางวัดพระธาตุดอยคำได้สร้างขึ้นมา เมื่อท่านบูชาไปแล้ว ให้เอาพกติดตัวแขวนไว้กับตัวและขอกับเหรียญทุกวันว่าวันนี้ข้าพเจ้าค้าขายหรือทำธุรกิจอะไร
นี่นะคะ
ขอให้ข้าพเจ้าได้เงินเท่านี้เท่านี้
วัดพระธาตุดอยคำ ตำบลแม่เหียะอำเภอเมือง
ขออย่างนี้ทุกวันก็สำเร็จประโยชน์ได้
จังหวัดเชียงใหม่
เพราะฉะนั้นเมื่อท่านได้เหรียญไปแล้วก็ขอกับเหรียญได้ทุกวันพระเจ้าสำเร็จแล้วจะมาถวายดอกมะลิ50 พวงขึ้นไปเราจะให้ท่านกี่พวงก็บอกท่านตรงๆไปเลย การแก้บนก็เหมือนกัน เมื่อเรานำดอกมะลิมาแล้วก็จุดธูป3 ดอกแล้วบอกชื่อเราข้าพเจ้าชื่อนี้ได้นำดอกมะลิมาถวายองค์หลวงพ่อพระเจ้าทันใจตามที่ข้าพเจ้าได้สัญญาไว้แล้วกับหลวงพ่อพระเจ้าทันใจ ขอองค์หลวงพ่อพระเจ้าทันใจจงรับไปด้วยแล้วก็กล่าวว่าสาธุสาธุ แล้วก็เอาดอกมะลิไปวางไว้ที่โต๊ะ ถ้าเรามีความปรารถนาต้องการอยากจะขอใหม่ก็ขอกับท่านต่อไปได้เลย เมื่อท่านได้ไหว้สาบารมีองค์หลวงพ่อพระเจ้าทันใจแล้วก็อย่าปล่อยโอกาสทองให้พลาดไป เชิญท่านทั้งหลายรีบไปบูชาเหรียญหลวงพ่อพระเจ้าทันใจที่ทางวัดพระธาตุดอยคำได้สร้างขึ้นมา เมื่อท่านบูชาไปแล้วให้เอาพกติดตัวแขวนไว้กับตัวและขอกับเหรียญทุกวัน ว่าวันนี้ข้าพเจ้าค้าขายหรือทำธุรกิจอะไรขอให้ข้าพเจ้าได้เงินเท่านี้เท่านี้
เอาแล้วนะคะ วันนี้เรามาสักการะ
ขออย่างนี้ทุกวันก็สำเร็จประโยชน์ได้ เพราะฉะนั้นเมื่อท่านได้เหรียญไปแล้วก็ขอกลับเรียนได้ทุกวัน
พระธาตุดอยคำนะคะแล้วไปกราบบูชา
ก็ขอเชิญท่านบูชาได้ที่ตู้วัตถุมงคลของทางวัดพระธาตุดอยคำก็บอกท่านตรงๆเลย
ท่าน หลวงพ่อทันใจเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ เราก็นำชมสถานที่ชมวิวค่ะ
การแก้บนก็เหมือนกัน เมื่อเรานำสะ
จะเดินทางกลับแล้วนะคะ
แล้วก็เอาดอกมะลิไปวางไว้ที่โต๊ะ ถ้าเรามีความปรารถนา
ถ้าท่านผู้ชมท่านใดสนใจนะคะ
เมื่อท่านได้ไหว้สาบารมีองค์หลวงพ่อพระเจ้าทันใจแล้วก็อย่าปล่อยโอกาสทองให้พลาดไป
อยากมาเยี่ยมชม
เชิญท่านทั้งหลายรีบไปบูชาเหรียญหลวงพ่อพระเจ้าทันใจที่ทางวัดพระธาตุดอยคำได้สร้างขึ้น
พระธาตุด อยคำนะคะ ก็ มาที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะ
เมื่อท่านบูชาเสร็จแล้วให้เอาพกติดตัวแขวนไว้กับตัวและขอกลับเรียนทุกวัน
อยู่ที่ตำบลแม่เหียะนะคะอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นะคะ
ว่าวันนี้ข้าพเจ้าค้าขายหรือทำธุรกิจอะไรขอให้ข้าพเจ้าได้เงินเท่านั้น
ไม่ไกลจากตัวเมืองนะคะห่างจากตัวเมือง ก็ไม่เกิน 15 กิโลค่ะถ้าจากสนามบินนะคะไม่เกิน
ขออย่างนี้ทุกวันก็สำเร็จประโยชน์ได้
15 กิโลนะคะ
เพราะฉะนั้นเมื่อท่านได้เหรียญไปแล้วก็ขอกลับเรียนได้ทุกวัน
ถ้ามีรถส่วนตัวก็สามารถมาถึง
ก็ขอเชิญท่านบูชาได้ที่ตู้วัตถุมงคลของทางวัดพระธาตุดอยคำ
บนดอยพระธาตุ ดอยคำได้นะคะ วันนี้เราก็
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผู้ใจบุญทั้งหลายที่ได้เดินทางมาจาก
สวัสดีแต่เพียงแค่นี้นะคะขอบคุณท่านผู้ชมมากค่ะ